สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับรีวิว หุ้มเบาะแบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่นอีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้เป็น Honda Civic นะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น FD นะครับ FD นี่นะฮะปีนะเดี๋ยวรุ่นนี้ ปี 2005 2006 2007 ประมาณเนี่ยนะครับถึง 2008 นะอันนี้ปีก็โดยประมาณกันนะครับแต่ว่า ทั่วๆไปก็ FD นะครับทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับนี่คันนี้นี่เราใช้เวลาทำงานก็อยู่ที่ ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับเราทำเสร็จนะครับไม่ถึงว่ามาถึงลูกค้ามาเลือกนะครับแล้วก็รอรับกันได้เลยนี่คือสวมนะครับตัดใหม่ตรงรุ่นสวมทับของเดิมนะครับลูกค้า เลือกลายการเย็บเนี่ยฮะนี่แบบนี้ตะเข็บคู่นะครับสีดำได้เย็บสีดำนะครับคันนี้ นี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับเราตัดใหม่ตรงรุ่นเราใช้ด้ายไนล่อนเนี่ยฮะเห็นนะใกล้ๆนี่ด้ายไนล่อนเบอร์ใหญ่ๆนะครับเราใส่เหนียวทน หนังเป็นหนังลามิเนตนะครับลามิเนตคืออะไรคือการประกบนะฟองน้ำกับผ้าทีคอร์ดรวมทั้งหมด3ชั้นนะครับสามชั้นเป็นแบบไหนนี่ให้ดูตัวอย่างงานนี่อย่างนี้นะครับในด้านหลังของกระเป๋านี่นะครับมีทั้งหมด3ชั้นนะเป็นมีผ้าทีคอร์ดนะครับด้านหลังนะเราทำตัวสวมแต่ตัวสวมของทางร้านเราเนี่ยนะครับ ตัดใหม่ตรงรุ่นเท้าแขนกลางก็ใช้งานได้นะครับตรงนี้เราก็จะเจาะนะครับเจาะปุ๊บก็ยัดลงไปขอบในนะฮะเท้าแขนทำงานได้ปกตินะครับนี่ก็สามารถปิดกลับคืนได้อย่างเดิมหมดทุกอย่าง นะครับ นะเราจะทำงานแบบพยายามให้เข้ารูปเดิมมากที่สุดให้คุ้มค่าเงินท่านมากที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องหนังลามิเนตเป็นยังไงนะครับนี่ให้ดูตัวอย่างนี่คือหนังลามิเนตเกรดพรีเมียมของทางร้านนะครับนี่นะฮะให้ดูตามตัวอย่างเลยนะครับ ลามิเนตยังไงคือการลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนนะครับหนังหนา1มิลมีฟองน้ำ5มิลนะครับฟองน้ำนี่เป็นฟองน้ำเกรด A นะครับแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนี่ผ้าทีคอร์ดทำหน้าที่อะไรนะรับแรงซับนะครับผ้าทีคอร์ดนี่รับแรงซับรับแรงซับแบบไหนนะครับ นะรับอย่างนี้ครับโดยทั่วไปเนี่ยมันจะ รถใช้งานเนี่ยมันจะมีปีแตกตามรอยตะเข็บแต่ถ้าทำกรรมวิธีแบบนี้นะฮะตัวเนี้ยมันทั้งหมด3ชั้นช่วยรับแรงซับเลยเหนียวทนนะครับหน้าสัมผัสเราจะใช้วิธีการอย่างนี้และจริงหรือไม่นะครับทั่วๆไปเขาจะใช้สปันบอลนะครับผ้าสปันแต่ทางร้านเราใช้ผ้าทีคอร์ดเพราะเราต้องการเหนียวและก็ทนนะครับนี่ผมขูดให้ดูนะครับแบบนี้นี่ นะฮะมันจะไม่ยุ่ยเป็นขุยเหมือนอย่างทั่วไปที่เขาใช้ผ้าสปันเห็นไหมครับนี่เหนียวทนเป็นอย่างนี้นะฮะให้ท่านคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียมากที่สุดนะครับนี่อย่างนี้งานเสร็จแล้วออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเราเลยรับประกันปริแตกการเย็บให้ถึง3ปีนะครับชุดสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับรับประกันปริแตกการเย็บให้3ปีสามารถเลือกสีเลือกรูปแบบลวดลายการเย็บได้นะครับนี่อย่างนี้นะฮะไม่ว่าเป็นรถรุ่นไรนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 นะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9 นี่เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานตัดเย็บกันอยู่ที่นี่นะครับหรือติดต่อมาทาง LINE แอดได้นะครับ มี แอดนำหน้า CAR99 มีแอดนำหน้านะครับ SCAR99 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ